สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาพบกันกับผมอีกแล้วนะครับกับฟุก KR Smart Car นะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่เพิ่ง ลงเทรลเลอร์นะครับเพิ่งจะลงเทรลเลอร์ลงมาเลยเมื่อกี้นี้นะครับพอดีถ่ายไม่ทันรถเทรลเลอร์ออกไปแล้วก็คันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max All New หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์ออโต้นะครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับผมปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับเรื่องเอกสารเดี๋ยวถ้ารถมันเสร็จแล้วอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูแล้วกันนะครับคันนี้ก็ ปลด ข้อสงสัยเกี่ยวกับการรถชนมาหรือว่าพลิกคว่ำมานะครับเดี๋ยวลองมาชมพร้อมๆกันเลยพอรถเพิ่งจะลงมานะครับเราก็เพิ่งจะเห็นเหมือนเหมือนกันนะครับพร้อมกันเลยณเวลานี้ไฟหน้าก็คือเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daylight อันนี้ก็คุณลูกค้าคงจะคุณหน้าคุณตาโฉมนี้กันดีแล้วนะครับ
สีสวยมากนะคะ
อ่าอ่ามีลูกค้านะครับผมคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอ่าชอบสีนี้มากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมอ่า
ก็มีคันแรกนะคะที่เพิ่งเข้ามา
ใช่ครับผมอันนี้ก็เนี่ยให้ดูเลยนะครับ เออเนี่ยให้ดูกันแบบเนี่ยกว้างๆเลยนะครับอันนี้ล้อเป็นล้อเดิมๆเลยนะครับอันนี้มันเปื้อนเดี๋ยวถ้ารถเสร็จแล้วเดี๋ยวจะจับคู่รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ
หรือจะมีการจองกันเกิดขึ้นหรือเปล่านะ
อ่าอันนี้เรายังไม่แน่ใจนะครับอันนี้ของเดิมๆเลยอ่าอันนี้เป็นรถปีสิบเก้านะครับผมเพราะว่าปียางเป็นยางปีสองพันสิบเก้านะครับที่ติดรถมาอ่า เลขไมล์ก็น่าจะน้อยนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่าเลขไมล์มันจะเท่าไหร่ นะครับ
อันนี้เพิ่งฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อกันเมื่อกี้นะคะ
ใช่ครับผมฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าลูกค้าถามว่าตัวเตี้ยหรือตัวสูง
อันนี้ได้เป็นตัว Highlander แท้ๆเลยนะครับคุณลูกค้าอันนี้เป็นตัว Highlander แท้ๆเลยนะครับหรือว่าต้องการแบบจัดทรงยีราฟแคระอะไรยังไงก็มาคุยกันแล้วกันนะครับอ่าชุดมือเปิดโครเมียมรอบคันนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงมุมกระจกด้านบนแบบนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะอยู่ กลางๆนี้ถ้าเป็นรุ่นเก้าเก้าเลยก็จะอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับ อ่าอันนี้สีส้มใช่ครับผมสีส้มแบบโอ้โหส้มปิดเลยสะท้อนเลยนะครับอ่าเราก็ดูกันมุมกว้างๆดีกว่านะครับ ได้เห็นจะชัดด้วย ผิวกันศาสตร์แล้วพวกนี้อ่าติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อืมตอนนี้ที่มองกำลังมองหาร่องรอยอยู่นะครับว่ามันมีรอยตรงไหนบ้างใช้คุณลูกค้าดู นะครับ อ่าก็แบบว่าสวยๆกันเลยนะครับคุณลูกค้าอ่าแล้วก็เดี๋ยวลองดูด้านด้านหลังข้างบนนี้ มันอาจจะน่าจะโดนฝนมานะครับเพราะว่า น้ำขังจ้านะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรคุณลูกค้าใช่ครับสภาพเลี่ยมๆเลยอ่าแล้วก็มีกล้องหลังนะครับมีกล้องหลัง อ่าเรามาเราเจอรอยกันแล้ว อันนี้คือเป็นรอยที่ว่าแบบว่าเวลาเขาเรียกว่านะเปิดฝาท้ายนะครับ เป็นรอยเล็บแบบนี้ก็เดี๋ยวขัดออกนะครับอันนี้ให้เห็นกันเลย นี่เป็นไง
เราขัดให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม แต่ว่าเป็นพนักงานขัดนะครับ ถ้าผมขัดไม่เป็นถ้าผมขัดเละแน่นอนนะครับ อ่า
เป็นตัวอะไรคะคันนี้
อันนี้เป็นตัว Z นะครับ ได้เป็น หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ
ดีไซน์ใหม่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม อ่า โอเคครับ
รอยคือยังไม่
ใช่ครับผม มันก็เป็นน่าจะเป็นพวกรอยเปื้อนๆนะครับผม น่าจะเป็นพวกรอยเปื้อนๆอ่า แต่ว่าพวกขอบประตูแล้วพวกนี้เขาติดตั้งตัวกันรอยมานะครับ อันนี้ก็สีก็ไม่เป็นรอยนะครับ แต่ถ้าแกะอันนี้ออกก็น่าจะเป็นรอยอยู่ดี <laughs> นะครับ อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ดีแล้วนะคะสวยแล้วนะคะ
อ่า ใช่
ค่ะเรามาดูกันบ้างค่ะด้านในดูตรงนี้ก่อนเลย
อ่า โอเคครับไปดูด้านหลังก่อนแล้วกัน โอเค ก็แผงประตูนะครับ แผงประตูสีดำ สีออกเทาดำนะครับ ประตูก็หุ้มหนังมาด้วยนะครับผม อ่า
เป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่นะ
เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยซีซีนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นั่นเอง โห สวยนะครับ คุณลูกค้าสวย สวยเลยแหละนะครับคันนี้
สีดำก็เพิ่งออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม สีดำเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ดูพรมด้านล่างนะครับ อันนี้ปูพรม ปูพรมมาเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าของเดิมนะครับผม อ่า สีหลุยส์วิตตองเลยนะครับ <laughs> ภายในก็เบาะหนังหมดเลยนะครับ ข้างล่างก็ปูพื้นปูพรมมาเรียบร้อยนะครับผมผ้าผ้ายางอะไรพวกนี้นะครับ เรียบร้อยเลย
ได้เบาะหนังด้วย
อ่า ได้เบาะหนังสีดำนะครับ อ่า โอเคก็เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าก็อ่าเดี๋ยวแวะดูกุญแจเลยกุญแจนี้เราได้มาครบนะครับผมกุญแจรีโมทสองดอกนะครับ ครบนะครับ อ่า โอเค
ถ้าล้างขัดเงาน่าจะวิ้งเลย
ใช่ครับผม เงาแบบโอ้โหเลี่ยมจัด
คันนี้เรามีตรวจสภาพให้ด้วยไหมคะเพื่อความมั่นใจของ
นะครับ มีนะครับผมมีนะครับ ก็ถ้าสมมติจังหวะที่รถเราทุกคันนะครับ บางคันที่ว่าบางทีแบบรถไปขึ้นสื่อออนไลน์ทำไมเอ้ยมันถึงเปื้อนมันถึงเป็นตรงนู้นตรงนี้ก็คือเนี่ยเราให้ตรวจตั้งแต่รถแบบนี้เลยนะครับ เราก็ให้ตรวจแต่ว่าบางทีจังหวะเอ่อถ้าเขาว่างมาตรวจตอนที่รถยังทำไม่เสร็จเราก็ให้ตรวจได้เลยนะครับ แต่ถ้ารถเสร็จแล้วมาตรวจก็ไม่เป็นไรก็ตรวจได้เหมือนกันนะครับรถทุกคันก็คือต้องผ่านการตรวจสภาพ
ตอนพักแขนแบบโอ้โหสวย
นะครับ โอ้โห
เลย
เลี่ยมๆเลยนะครับ
ตามเนาะแล้ว
ใช่ครับผมก็ใหม่กว่านี้มันก็คงเป็นป้ายแดงนั่นแหละนะครับถามว่าความใหม่เหมือนป้ายแดงเลย มันก็อาจจะเทียบไม่ได้เพราะว่านั้นมันมันเป็นรถศูนย์ป้ายแดงนะครับ แต่เนี้ยสภาพก็คือใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันอ่าก็ว่าได้
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็จะมีเป็นระบบพวก cruise control ต่างๆนะครับ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว
ไปเจอ
ไปดู ด้านในฝั่งนู้นแล้วก็ดูภายในพร้อมๆกันเลยครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์เลยแล้วกัน อ่าเครื่องติดง่ายๆมากๆเลย อ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็นเบาะ นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังอ่าก็ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับเรื่องเบาะเพราะว่าเราอธิบายมา เอ่อหลายคลิปแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นจอแล้วก็มีจอพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับอ่าลองดูตะเข็บด้านข้างประตูดูอะไรกันบ้างนะครับเรียมๆเลยครับผม
อันนี้แบบสวยมากนะคะ
ใช่ อ่าเรียมๆเลยนะครับพวกปูพรมพวกอะไรด้านล่างพวกเนี้ยนะครับ
อันนี้ก็คือเห็นพร้อมกันนะคะ
อ่า ใช่ครับผมเนี่ยผมก็เพิ่งจะเห็นนะครับแล้วคุณลูกค้าก็เพิ่งจะเห็นอ่า
มีอะไรบ้าง เอาเปิดไง อ๋อ
อ่าใช่ครับประมาณนี้อ่าไม่ยังไม่ต้องรื้อดีกว่านะครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ของเราเป็นคนรื้อก่อน <laughs> นะครับ
เอกสารพร้อมโอนนะคะ โอนได้ตลอด
ใช่โอนได้ตลอดนะครับ
อ่ะ มาดูเกียร์ก่อนค่ะ
นี่สำคัญเลย เกียร์ออโต้นะครับระบบเกียร์ automatic
เข้ามาแล้วนะคะ
ใช่ครับผมเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้
คือกว่าลูกผู้บริหารจะไปหามาได้นะคะ เนื่องด้วยราคาด้วยใช่ไหมคะ
อ่าก็ ใช่ครับผมอันนี้ก็หาราคาที่แบบเอ่อดีๆมาเลยนะครับก็ จัดให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะ เรามาดูด้านหน้ากันบ้างค่ะ วิทยุ นะคะ
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวรบกวนปิดประตูให้ด้วยนะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์กัน อ่าแล้วก็รับรับความเย็นของแอร์คันนี้ไปกันเต็มๆอ่ะเลขไมล์นะครับผม
แอร์เย็น
สองหมื่น โลนะครับเลขไมล์จะอยู่ตำแหน่งนี้ ถ้าคือมองในกล้องเนี่ยมันวิบวับวิบวับแน่นอนนะครับยังไงก็วิบวับแต่ว่าของจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับถ้าของจริงเป็นอย่างนี้ก็คือช็อตเรียบร้อย <laughs> นะครับ อ่าก็เลขไมล์ สองหมื่น สามพันสี่ร้อย กว่ากิโลนะครับ ก็เดี๋ยวไปเช็คศูนย์ให้ละกันนะครับ
ดูความใหม่นะคะ
นี่คอนโซลนี่ก็ เหมือนจะหุ้มหนังนะครับเนี่ย มันก็มันนิ่มนะครับนิ่มเนี่ยหมดเลยนะครับมีตะเข็บ ได้สีขาวนะครับเดิน ยาวเลยเนี่ยคอนโซลก็หุ้มหนังโอ้โหดีอ่ะ คือดีเลยนะครับคุณลูกค้า แนะนำ
ถุงยังไม่ได้แกะเลยนะคะคุณฟุก
อ่านี่กล้องนะครับกล้องถอยหลัง
อันนี้ถุงน่าจะจากศูนย์เลยนะคะ
แต่ อ่าใช่ครับผมนี้เป็นเป็นซีลถุงจากศูนย์เลยนะครับเราก็ไม่ได้แกะแต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็ระบบเกียร์นะครับผมก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับอันนี้ก็คือปรับมาอยู่ในตำแหน่ง D เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเล่นเกียร์ได้นะครับส่วนตำแหน่งเกียร์นะครับก็จะมีบอกโชว์ตรงหน้าปัดตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้อยู่คือตำแหน่ง D นะครับถ้าเราตบมาด้านขวาเนี่ยปุ๊บอ่าก็คือจะเป็นเกียร์หนึ่งถ้าเอาขึ้นก็มันจะเป็นเกียร์สองเวลาแบบ เราขึ้นเขาลงเขาหรือว่าลงห้วยหนองคลองบึงอะไรเงี้ยได้เลยนะครับอ่าก็จะมีตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ อ่าเรียบร้อยเป็นออโต้
ราคาถึงแปดแสนไหมคะ
ราคาไม่ถึงแปดแสนและไม่โอ้โหไม่ค่อยใกล้แปดแสนเท่าไหร่เลย
ใช่ไหมคะ
นะครับใช่ครับผม
ถ้าเป็นออกห้างนี่ประมาณเท่าไหร่คะคุณฟุก
น่าจะเท่าไหร่อ่ะไม่ไม่รวมรวมไม่รวมรวมเก้าแสนกว่ามั้งไม่แน่ใจนะ
เกือบล้านนะ ร่วมล้าน เกียร์ออโต้ที่เราเพิ่งขายไปนะมันป้ายแดงมันหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
สอง อ่าสองแสนกว่า
จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้คือจำราคาไม่ได้นะครับอ่า
อ่ะประมาณล้านเกือบสองเนาะ
ใช่ใช่อันนี้ก็น่าจะประมาณ แปดแสนปลายเก้าแสนกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับคือราคาน่าจะอยู่ประมาณเนี้ยแต่คันนี้คือราคาไม่ถึงแปดแสนแน่นอนนะครับ
ค่ะ เท่าไหร่คะคุณฟุก
เดี๋ยวราคาไปแจ้งพร้อมกันหน้ารถเลยดีกว่าอ่าให้ดูกันเรื่อยๆไปก่อน
อ่ะได้ค่ะ แสดงว่าต้องมีเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็รีบจับจองกันเลยนะคะ
ใช่ครับผม อ่าคันนี้นะครับก็คือ warranty ศูนย์เขาก็ยังอยู่และมีรับประกันจากทางเราให้อีกสามปี สามหมื่น กิโลนะครับสำหรับรถคันนี้ให้ไปเลยนี่แล้วก็โปรโมชั่นเลขสามก็เข้าไปอีกด้วย
โอ้โห มี ตรวจสภาพให้พร้อมนะคะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวรอตรวจสภาพนะครับพอดีรถมันต้องรอตามคิวนะครับผมรอตามคิวตรวจสภาพ
นี่ถึงจากศูนย์เลยนะคะ
ใช่ครับผม
คือโอ้โห อีกนิดเดียวคือออกห้างแล้ว
ใช่ครับก็คือสภาพเนี่ยโดยรวมมันก็อาจจะเอ่อลองลองจากป้ายแดงนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารถมันมันมีการใช้งานแล้วแล้วก็เลขไมล์ที่ขยับเขยื้อนขึ้นมา อ่าประมาณนี้นะครับ
แต่ว่าได้ราคาที่ถูกลงนะคะ
ใช่ เงินดาวไม่ต้องเอาเงินก้อนไปดาวนะครับเพียงแค่สามบาทคุณลูกค้าสามารถเอารถคันนี้ออกไปขับได้เลยและขับฟรีเริ่มต้นที่ สามเดือนนะครับขับฟรี นานสูงสุดนะครับผมถึงหกเดือนนะครับเพราะว่าเราจะมีค่างวดของเราให้คุณลูกค้าด้วยแต่ว่ารถไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็ขับฟรีไปก่อนเลยครับผมสามเดือนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอ่า ง่ายๆนะครับ
ขับฟรีคือต้องทำเรื่องก่อนนะคะ ไม่ใช่ไปไปขับฟรีนะคะ
อ่าก็คือทำเรื่องเสร็จปุ๊บวันรับรถเนี่ยเรื่องผ่านก็คุณลูกค้าก็รับรถไปได้เลยก็ขับฟรีไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อ่า
อ่า แอร์นะคะ
ระบบแอร์นี้ก็คือยังเป็นแมนนวลอยู่นะครับแอร์จูนมือนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ
มีกระจกปรับไล่ฝ้าไหมคะ
อืมนี่ครับผมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบ ยู เอส บี เสียบสายเชื่อมต่อมือถือนะครับชาร์จแบตอะไรได้ปกติ นะครับ ส่วนนี้ก็หุ้มหนังหมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องไตต่างๆเนี่ยคือออปชั่นเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้เนี่ยมันก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับไม่ค่อยได้มีอะไรแตกต่างอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ
อ่ะ
อ่าไปกันเลย อ่าโอเคเราก็เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับก็ถ้าเป็นทั่วๆไปเขาอาจจะไม่กล้าให้ดูก่อนนะครับเพราะว่ารถมันยังไม่เสร็จนะครับอันนี้ก็รถลงเทรลเลอร์เราก็ มาเปิดพร้อมกันเลยว่าจะเปิดมาแล้ว มีอะไรเสียหายหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน ปั๊บ
เพราะว่าของเราขายออกเร็วนะคะ แล้วก็มีเอ่อ
อ่า
เซลล์ค่อนข้างเยอะ
เซลล์หลายท่านนะครับ
เดี๋ยวออกไปไม่ได้รีวิวอีกนะคะ
ใช่ครับผมอ่ามาดูห้องเครื่องกันเป็นยังไงกันบ้างครับห้องเครื่องอันนี้คือ เท่าที่สายตาดูนะครับ อาจจะเกิดมาจากน้ำยาที่ว่าเขาเคลือบห้องเครื่องนะครับที่เวลาสูตรป้ายแดงเขาก็จะมีน้ำยาเคลือบใช่ไหมอ่าแล้วมันก็จะโดนน้ำโดนอะไรพวกนี้ มันก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับก็คือเดี๋ยวของเราถ้าไปล้างลงน้ำยา เหมือนป้ายแดงแน่นอนนะครับเหมือนป้ายแดงแน่นอนอ่าอันนี้ก็เออเป็นแผ่นเพจนะครับอันนี้เจ้าของเดิมเจ้าของเดิม
ถึงไม่ได้แกะ ยัง
อ๋อยังอยู่โอเคอย่าไปแกะนะครับ <laughs> อย่าไปแกะของเขา <laughs> โอเค อ่าแล้วก็น็อตแก้มน็อตฝากระโปรงนะครับอ่าอยู่ที่เดิมนะครับผม
มีรอยเปื้อนนะคะ ที่เห็นอยู่
อ่านี่ปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถเหมือนเพิ่งจะตากฝนมาหมาดๆนะครับแล้วก็อันนี้ภาษีภาษีปีนี้ปีอะไรนะปีหกสี่ใช่ป่ะอ่าภาษีพฤษภาหกสี่มันขาดไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวภาษีเนี่ยต้องเป็นหกห้านะครับเราต่อให้ฟรี
พรบแล้วคะ
นี่ พรบก็ให้ฟรีหนึ่งปี นะครับ อ่ะ
เครื่องยนต์หนึ่งจุดเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม เนี่ยประมาณนี้นะครับคุณลูกค้าก็อย่าเพิ่งติว่าเธอเอ้ยทำไมรถมันเครื่องเครื่องมันเปื้อนแท้มาอะไรแท้ก็ให้ดูกันเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยมันเพิ่งจะตากฝนลุยน้ำอะไรมาเนี่ยปกตินะครับ มันก็คงจะเปื้อนเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมก็ให้ดูกันไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีการจองกันก่อนเราก็จะไม่ได้เอามารีวิวนะครับ
ใช่โอ้โหดูแผ่นรองความร้อนนะคะ
อ่าสภาพแบบโอ้โหใหม่นะครับ อ่ะโอเคครับผมแค่พอสังเขปพอนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้รถมันไม่ได้โดนอะไรมาอยู่แล้วนะครับผมก็มั่นใจได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเช็คราคากันนะตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ารถเพิ่งจะมา
สคบนะคะ
เอกสาร ใช่ครับผม อ่ะสำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Isuzu D-Max สี่ประตู Highlander นะครับผมปี สองพันสิบเก้าอ่าจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมและราคาอยู่ที่ <coughs> ราคานะครับผมอยู่ที่ เจ็ดแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะจ๊ะแน่
ซื้อสดราคานี้ไหม
ราคานี้เลยนะครับผม เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทยังไงลองเปรียบเทียบกับราคาป้ายแดงดูก่อนนะครับแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับผมลองตัดสินใจดูนะครับ
วิ่งแค่สองหมื่นโล
อ่าวิ่งแค่สองหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองอ่า
โต้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เกียร์ออโต้ด้วยและคือคุณลูกค้าถ้าเป็นป้ายแดงดาวอย่างน้อยก็ โหหลายตังค์นะ อ่าแต่คันนี้ใช้แค่เงินแค่สามบาทก็ออกได้เลยอ่าฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็เข้าแคมเปญเลขสามไปเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ก็ได้ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้า รถมันเสร็จแล้วถ้ายังไม่มีคนจองก็เดี๋ยวเอามาไลฟ์สดให้ดูกันต่อนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปว่าจะมีรถอะไรมาให้ได้ชมกันนั้นก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ